LUNA ทำยังไงถึงจะกลับมา $1 ได้ และมีวิธีไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาทำข่าวประเด็นเรื่องของ LUNA ด้วยกันนะครับ ว่าจะถึง $1 ได้หรือเปล่า คนหลายคนบอกว่า LUNA ถึง $20 แน่ อาจจะไม่ได้กลับไปเท่าเดิม อาจจะอยู่เท่านี้ คนบางคนเกรงไว้นะครับว่าที่ $1 เพราะว่าจำนวนทศนิยมเนี่ยมันต่ำลง แล้วมันเกี่ยวอะไรนะครับ มันก็เหมือนกับมีมคอยนั่นแหละนะครับ บอกว่าคุณมาซื้อจำนวนศูนย์ที่เยอะ ผมจะให้ค่าตอบแทนคุณน่ะเท่ากับมีมคอยนะครับ เมื่อลดศูนย์เนี่ย คุณก็จะได้ จำนวนการเก็งกำไรที่มากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้มากเท่ากับมีมคอยนะ เพราะสังเกตเลยคุณลองซื้อเหรียญ LUNA ดูนะครับ คุณไม่ได้เป็นหลักแสนเหรียญ นะครับ คุณได้แค่ประมาณหลักหมื่นเหรียญใช่ไหม แต่ก็ได้ถือว่าได้เยอะนะครับ สมน้ำสมเนื้อที่นักเก็งกำไรเนี่ยจะเข้ามาถือ นะครับ ฉะนั้น เราตั้งโจทย์ไว้ว่ามัน $1 คุณต้องเข้าใจนะครับว่าพื้นฐานของ LUNA เนี่ย ดีมากๆนะครับ คือมีองค์กรจัดการนะครับ 2 แหล่งเงินทุนด้วยกันนะครับ 1 คือ LUNA กับ UST นะครับ เป็นองค์กรหนึ่ง แล้วก็ Life Foundation Guard เนี่ยเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ดูแลเรื่องของการซื้องบของ Bitcoin นะครับ ฉะนั้น LUNA เนี่ย เจอปัญหานะครับ เรื่อง Bitcoin เนี่ยราคาร่วง Ethereum ราคาร่วงนะครับ เพราะว่าวาฬเนี่ยตั้งใจจะบีบ LUNA นั่นเอง ราคาเนี่ยร่วงนะครับ จากที่เป็นอยู่ ดังนั้น การที่ LUNA เนี่ยจะเข้าไปถือ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากตอนนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่โจมตี LUNA เนี่ย เขาจะเล่นค่าเงินอะไรกับ Bitcoin กับ Ethereum อีกหรือเปล่า คืออาจจะมีการปั่น Bitcoin ขึ้นไปนะครับ แล้วให้ LUNA เข้าไปซื้อ หรือเข้าไปซื้อ Ethereum แล้วขาย Bitcoin กับ Ethereum ทิ้งนะครับ เป็นราคาที่ขาดทุน นะครับ แล้วเอาเงินก้อนหนึ่งนะครับ เข้าไปซื้อ LUNA เนี่ย เป็นจำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็ถอนออกมาทีเดียว ฉะนั้น LUNA ตอนนี้เหมือนกับเอาพลาสเตอร์เนี่ย นะครับ ปะในภาชนะหนึ่งนะครับ แล้วมันมีรอยรั่วที่ มากเกินไปนะครับ นั้น ตอนนี้ LUNA ก็เลยไปฝากความหวังไว้นะครับ ไอเหรียญ USD ฝากไว้กับ USD หรือดอลลาร์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดดูราคาตอนนี้ของ LUNA นะครับ ของ UST ของ LUNA ประมาณแค่ 0.1 เองนะครับดูอันนี้ดูจากกระดานเกตนะ คือห่างไกลกับ1ดอลลาร์เยอะมากๆ นั้นคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าที่ห่างไกลเนี่ย กับ LUNA เนี่ยนะครับกับดอลลาร์เนี่ยเพราะส่วนหนึ่งคือเขาตั้งใจที่จะเพิ่มให้ LUNA เนี่ย ปรับเข้ากับ1ดอลลาร์ให้ได้ นะครับคือให้มันพ้นไป1ดอลลาร์ก่อน แต่ถามว่ามันจะพ้นไหม นะครับ ผมต้องตอบว่ายากมาก ผมเชื่อว่าราคาที่คนจะทำการเทขายมากที่สุดเนี่ยคือใกล้กับ1ดอลลาร์คือประมาณเหมือน Dogecoin ถ้าคิดตามตรรกะของคนเล่นเหรียญมีมนะครับ คนจะเล่นแบบ Dogecoin คือไป27บาทแล้วเททิ้ง แล้วปัญหาคือ LUNA มันไม่ใช่เหมือน Dogecoin นี่มันมีอีลอน มัสก์นะครับที่จะสามารถตึงราคาของ Dogecoin ไปไว้ได้หลายเดือน แต่เนี่ยคือฟองสบู่แท้ๆเลยนะครับที่ เฮ้ยพอขึ้นไป1ดอลลาร์แล้ว เทฮวบเลย ซึ่งอาจจะเป็นวาฬที่แค้นฝังหุ่นกับ LUNA ก็ได้ นะครับหรือ UST ก็ได้หรือวาฬที่อยู่ได้ที่เรานำเสนอไปคลิปที่แล้ว ฉะนั้นการไปถึง1ดอลลาร์เนี่ย แทบจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นักลงทุนรายใหญ่ๆที่เข้ามาซื้อ UST เนี่ย เขาขาดความเชื่อมั่นใน UST ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจนะครับว่าระบบของ LUNA เนี่ย มันจะผันผวนนะครับราคาของ LUNA เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อ มีเหรียญ UST กับ Bitcoin ช่วยความสัมพันธ์ทั้ง3อย่างนี้นะครับจะช่วยกัน Bitcoin จะค้ำประกัน UST นะครับ UST จะมีความผันผวนพร้อมกับเหรียญ LUNA เมื่อไหร่ที่ UST นะครับราคาไปมากกว่า1ดอลลาร์เกินมาตรฐานของ Stablecoin เขาจะเผาเหรียญ LUNA ทันที แต่เมื่อไหร่นะครับที่เหรียญ UST ต่ำกว่า1ดอลลาร์นะครับเขาจะมิ้น คือมีการเพิ่มเหรียญ LUNA เพิ่ม นะครับ ก็คือว่าพยายามที่จะควบคุม UST ให้ถึง1ดอลลาร์เพื่อจะทำให้เหรียญ UST นะครับในแพลตฟอร์มของตัวเองเกิดธุรกิจที่ คนยอมรับและก็สามารถที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนกันได้ แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ LUNA นะครับต้องไม่แตะอะไรกับ UST เลย ทำราคาให้นิ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ทำราคาให้นิ่งอยู่ตรงนี้ แล้วปัญหาคือไอตัว UST นั่นแหละนะครับถ้าเกิดมีการตึง มีการทำอะไรอีกนะครับให้ลดค่าอีก ก็ต้อง ทำอย่างหนึ่งนะครับคือแยก LUNA เนี่ยออกจาก UST เลย นะครับ แต่ก็เอาแหละ มันก็จะกลายเป็นการเก็งกำไรล้วนๆซึ่ง ยากมากๆนะครับที่ LUNA จะไปถึง$1 คนบอกว่าไปถึง$20เลยผมไม่เชื่อ เพราะว่าผมเชื่อว่านี่คือการเก็งกำไรแบบเหรียญมีมแท้ 100% LUNA เหมือนกับเหรียญมีมแล้วนะครับไม่มีโปรเจกต์ แล้วก็เรื่องของ UST เนี่ย นะครับ ก็น้อยลง นะครับ เรื่องของ UST ก็น้อยลงนะครับคือ การที่จะมีความน่าเชื่อถือก็ไม่มีเท่าเดิมละต้องใช้เวลาในการฟื้น รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆก็โดนทำลายความเชื่อมั่นไปแล้ว ฉะนั้น LUNA ไม่มีทางถึง$1ได้ ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับ Dogecoin นะครับไม่มีโปรเจกต์มีแต่ความกาว เหมือนกัน ยากแต่ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้แต่จะคงอยู่ไว้ได้ สัก1เดือนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลย นะครับ ฉะนั้นตอนนี้คนที่ซื้อราคาคุณเห็นเลยว่า โดยเฉพาะกระดาน Gate.io เนี่ย นะครับ คุณเล่นเนี่ย โอ้โหลำบาก นะครับ ก็คือราคาเนี่ย มันมีการสวิงนะผมดูใน Gate.io สวิงสูงมาก ตอนผมซื้อ นะครับบางตัวนะครับเพื่อหรือผมคุยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนผมซื้อ เฮ้ย ซื้อที่ราคาหนึ่งนะครับ แล้ว บอกพอซื้อราคาหนึ่งมันร่วง แหว่งคือเหวี่ยงมากเลยคือทำให้เห็นว่ามันมีคนที่เก็งกำไรระยะสั้นน่ะเป็นจำนวนเยอะ นะครับ เนี่ยแหละสิ่งที่เกิดขึ้น นะ เอาแหละนะตอนนี้ ถ้าถามว่าไปถึง$1ได้ไหม ยากนะครับเพราะทุกคนคิดเหมือนกันว่า LUNA จะต้องไป$1ให้ได้ แล้ว LUNA จะโดนเทที่ราคาเท่าไหร่ ก็ต้องวัดใจกันนะครับว่า มันจะไปได้เท่าไหร่ นะครับมันจะไปได้เท่าไหร่ คนเชื่อถือ แบบมันเป็นเหรียญมีมเนี่ย อันตรายมากๆเลย นะครับ ฉะนั้น ใครจะลงทุนนะครับก็เน้นย้ำว่าอย่าลงเยอะ ใส่ไว้พอหอมปากหอมคอพอสัก500-600 บาทพอแล้วนะครับ ถ้ามันหายก็จะได้ไม่ร้องไห้ ถ้ามันได้กำไรมานะครับจาก100ได้หมื่น ก็ หอมหวนกลับบ้านละกัน ก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจเรามีลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับเรามีกลุ่มนะครับ LUNA ด้วยเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มหลักก็คือ Cryptocurrency Community โอเคนะครับเรามี การบริการเครื่องขุดอันหนึ่งชื่อ MC Miner Service เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับใครสนใจซื้อเครื่องขุดนะครับก็มีโปรพิเศษช่วงนี้นะมีผ่อนอะไรด้วย นะ ก็ เครื่องขุดนี้ก็ มีฝากด้วยนะฝากขุดได้นะครับเพราะเขาเปิดเหมืองเนี่ยบริษัทนี้ โอเคการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
He's been playing around the birdcage.
Yeah.
Yeah, bikes around.
Okay, and just measure how long
The diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.